คู่ชิงนะของจูเนียร์ครับ ว้าวว้าวเป็นเจริญทรัพย์นำไปครับ
บางประมา ช่างโหลด นะครับที่ได้ยินชื่อท่านสมัครไว้ มีเก้าสองแหวน มาจุดสตาร์ทให้หมดเลย
ลุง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 
นะครับที่ได้ยินชื่อนี้มาสมัครมาให้หมดเลยนะครับ
ลุง
เอาตัว หวานใจครับมาเลย ยิงแล้ว
ผู้ชมครับขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากนะครับสภาพอากาศมันร้อนมากนะครับ นะก็ทำให้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ โทรศัพท์มาได้แห้งไปนะฮะตอนนี้เป็นยังเป็นรุ่น ตอนนี้ยังเป็นจูเนียร์อยู่นะฮะจูเนียร์เนี่ยจะเป็นรอบชิงนะฮะของจูเนียร์แล้วจบจากคู่นี้ก็จะเป็น เอ่อ บี ดี เก้า สองแหวนเลยนะฮะ จบจากคู่นี้จะเป็น บี ดี เก้า สองแหวนเลยนะครับ
อ้าวออกมาเลยครับหวานใจ
จบจากคู่นี้จะเป็น บีดีเก้าสองแหวนนะฮะตอนนี้ยังเป็นจูเนียร์อยู่
ครับหวานใจมาแล้วพร้อมมากเลยนะครับเบอร์หนึ่งส่วนสองแหวนนะครับออกมาจุดสตาร์ทให้หมดเลยครับสองแหวน
เดี๋ยวต่อคู่นี้นะครับปีที่เก้าสองแหวนระหว่างช่างมืดบายผู้ใหญ่สมยศพบกับบาย
นะต่อจากคู่นี้จะเป็นบีดีเก้าลุงเข้าไม่ได้ลุงลุง
บายราชมนตรี
ลุง ลุงลุง ลุง
ช่างมืดอยู่นี่บ่าช่างมืด ช่างมืดอยู่ไหนเอ่ย
ช่างมืดยังไม่มา
บายบายราชมนตรีอยู่นี่หรือไม่ครับท่านดูด้วย
เอาตัวร้อยห้าสิบ
นี่จะเป็นคู่ชิงนะฮะนี่จะเป็นคู่ชิงของจูเนียร์นั่นเองนะฮะคู่ชิงของจูเนียร์นะครับ
หวานใจมาเลยครับหวานใจ
และต่อจากคู่นี้จะเป็น บี ดี เก้า สองแหวนทันทีครับตอนนี้ บี ดี เก้า มารอนะฮะต้นสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ บี ดี เก้า มารอนะฮะต้นสนามเป็นที่เรียบร้อย
หวานใจนะครับหวานใจออกมาเลย
สองแหวนมารอแล้วนะฮะสองแหวนนะครับตอนนี้มารอ
วันนี้คู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างหวานใจกับ เนี่ย
นี่คู่ชิงนะฮะหวานใจนะฮะ หวานใจกับใครเอ่ย นี่นะจะเป็นคู่ชิงแล้วนะครับคุณผู้ชม
เออลากลาก ลากลากขึ้นให้ก่อน
นะจูเนียร์เป็นคู่ชิงนะฮะจูเนียร์นี่เป็นคู่ชิงแล้วนะครับ
ไอ้วัน ไหนมาไหนวะ เรือใครเนี่ยลากลากลากขึ้นไปก่อน ฮะ อ้าวใครจะซื้อเรือเหล็กนะครับหวานอาหารกุ้ง ขายครับกี่ร้อย โลละเท่าไหร่
นะ
โลละ
แชร์แล้วขอบคุณมากครับแชร์แล้วขอบคุณมากครับพี่ไพศาลนะฮะ
เหมาพันห้าร้อย
เอฟ ซี แดงร้อยยี่ครับ
แค่ก็ยังซื้อมาห้าร้อย
เออ
นะเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นี่เป็นคู่ชิงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะนี่เป็นคู่ชิงแล้วนะครับ
เอออะไรคู่กันเลย ตายอ่ะ
คู่ชิงนะของจูเนียร์ครับจบจากคู่นี้จะเป็น
หกศูนย์
บี ดีเก้านะฮะสองแหวนทันทีครับมาแล้วครับมาแล้วฮะอ้นสวัสดีอ้นด้วย
ศูนย์หกหก สี่หกหกสี่หกไปเรื่อยลูก
เมื่อสักครู่นี้อากาศนะฮะตรงนี้มันร้อนมากครับ
สี่
นะทำให้นะครับ
ห้า สี่ศูนย์ห้าสี่หก
โทรศัพท์ของผมแฮงไปนั่นเองนะตอนนี้กลับมาแล้วครับ
โอ้ยเรียกที่โทรนะ
ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ
หกเดี๋ยว
ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ
อ้าวเรือเรือออกไปจากคู่ชิงก่อนร้อยห้าสิบซีซี ระหว่าง หวานใจกับ ปริก เจริญทรัพย์เจริญทรัพย์
นะปลิกเจริญทรัพย์นะฮะ
ปริกเจริญทรัพย์กับอยู่น้ำเงินส่วนหวานใจไทยแลนด์วันนี้อยู่ฝ่ายแดง
ปลิกเจริญทรัพย์นะกับหวานใจไทยแลนด์นะครับ
เรือยาวเลย
เอาละครับระหว่างที่หนึ่งกับที่สองนี่ต่างกันหลายเหมือนกันนะรางวัลเนี่ย
อ่า ไม่มีก็ด้วย
เฮ้ยสามแหวนเลยดิ สามจูเนียร์ด้วย
เออ
แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ
มีรถถัง
ไม่รู้ดิเออมีมีมี
พี่ประกายเพชรนะขอบคุณมากครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวคู่แรกไปเลยนะครับพอคู่นี้ไป
น้องน้องน้อง
ช่างมืด กับตาย อ่าเดี๋ยวให้คืนเงียบก่อน
น้องน้องน้องอยากขึ้นนะอยู่แค่เนี้ยได้อยู่แค่เนี้ยได้อยากขึ้นนะเอออยู่แค่นี้ สักครู่นะฮะนี่เป็นคู่ชิงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคู่ชิงแล้ว ตอนนี้สนามเคลียร์นะฮะรอขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อ้าวดามนิ่งสตาร์ทเครื่องได้ คู่ชิงชนะเลิศร้อยห้าสิบซีซี ระหว่างหวานใจ
เอาแล้วครับเอาแล้วปลิกเจริญทรัพย์นะฮะกับหวานใจครับ
กับปิดเจริญ ใจเอาครับบอกว่าโอ้โหวันนี้อยาก
โอ้ปลิกเจริญทรัพย์นำไปครับปลิกเจริญทรัพย์นำไป
ดูที่ว่าสายจะมีหรือเปล่าตั้งสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้
น้ำเงินนำฮะน้ำเงินนำอยู่ครับตอนนี้
หนีแดงไปตอนนี้จะคู่ไหลเข้าเส้นชัยไปแล้ว
เออมาดูเส้นชัยกันนะครับ
เงิน
มาดูมาดู
และน้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าไปครับ ปลีกเจริญทรัพย์เข้าไปฮะปลีกเจริญทรัพย์ได้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ
ทั้งหมด อยู่ฝ่ายแดงเข้าไปเลย
เรียบร้อยครับ นะกับหวานใจนะฮะหวานใจนะฮะ
ตายตายราชมนตรีอยู่น้ำเงินครับ
เข้าจุดสตาร์ทเลย